ครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เหมือนถูกหวยครับ เจ้าของร้านทักไลน์กลุ่มมาบอกว่าไม่มีงานนะครับโอ้โหกินข้าวไม่ทันอิ่มเลยครับที่แรกแต่งตัวจะมาฝึกงานละ <laughs> เลยเอาเจ้าเพชรสยามนะครับซ้อมอยู่หน้าบ้านเอาลงยังไงครับเปลี่ยนพะเนียดก็ไม่ได้แซมครับเอาใบเก่านี่แหละอาทิตย์ก่อนนู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นครับนกป่านู่นครับ เยอะนะครับ มาคนเดียวครับวันนี้ เพิ่งโทรคุยกับเซียนนุ ยังไม่ได้บอกใครว่าครับ ว่างเลยมาคนเดียวครับอยากจะขึ้นนกครับรอติดตามผลนะครับ เจ้าเพชรสยามนะครับ ตัวนี้ซึ่งไม่ได้ลงคลิปนะครับอยากให้ดูหน้าตาก่อน นกไม่สวยนะครับ ดังเดิมเป็นนกลุงแกะนะครับตัวนี้ <laughs> รอชมครับผม เอาละครับ ตอนนี้นกเข้าแล้วนะครับ เจ้าเพชรสยามคูแล้ว เจ้าเพชรสยามจะทำได้หรือเปล่านะครับ อยู่กับผมนะครับเอาแล้วครับ โดดมา เอาละถ้าอย่างนี้มีลุ้นครับโดดขึ้นเรียบร้อยเลย โอ้เสียงกลางไปใหญ่ครับ โอ้มืดหน่อยนะครับ เอา เข้ารวมปั๊บครูจะโดดไหม จะโดดไหม นี่เรียกคำครูคำเลย นี่เรียกคำครูคำ นกปลาโดดไปโดดมานะ เอาขึ้นไปนู่นอีกแล้ว โอ้เสียงกลางไปใหญ่เลยครับ ตัวนี้เสียงเลี้ยงได้ครับนกตัวนี้ เอาโดดเอามาอีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้ สองตัวครับ อย่าตีกันออกดูทรงแล้ว <laughs> เอาโดดใส่พะเนียดเลย <laughs> จะหมานหรือเปล่า จะหมานหรือเปล่าเอาเดินไปโดด หมานไหมมีหมานไหมเพชรสยามโอ้ยเกือบเหยียบครับ <laughs> เอาอยู่หน้าชานแล้วเอาลงมาอีก เดี๋ยวเสร็จเอามาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ โดดไปอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ โอ้ขอชมาครับมา เอาดึงแล้วครับ ทางหลังตีไม่ได้นะครับผมใส่ เอาอย่างนี้ไม่น่ารอดครับ รอชม จะเก็บได้หรือเปล่าเพชรสยาม โอ้เกือบเหยียบอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปกิ่งนู้น ขึ้นโดดคอนเลย จะตีครับนกป่าดุนะครับป่านี้เอาขึ้นไปกิ่งนู้นมีลุ้นครับ รอบสอง รอบสอง โดดใส่พะเนียดเปล่า ปั๊บโอ้ยเกือบเหยียบครับ <laughs> โอ้มันครับมัน นกป่านี้ มันเข้าร่วมดีนะครับนกมันเยอะครับ ต้นสำสาใหญ่เลยนะครับ ดูครับปกติครับเจ้าของเดิมเล่นแต่สายไฟนะครับ นกตัวนี้เป็นนกสายภูเขานะครับ พี่ผม ที่ต่อด้วยกันแต่ก่อนออกมาจากบ้านลุงแกะตั้งแต่เป็นนกฝึกนะครับ นกตัวนี้ จนทุกวันนี้เป็นนกต่อแล้วครับ เลยประมาณ60ได้ เอาดูครับ เพชรสยามจะเก็บได้หรือเปล่า อยู่บนนั่นเลย สุดเศร้าเลยนะครับเศร้าลอยเลยนะครับ เอา รอชมครับผมมันครับมัน เอาละครับเซียนวัดก็มาสมทบอีกคนนึง <laughs> วันนี้ <laughs> ไล่ไปหาโอ้วิ่งมาเลยทันใจ ต้นนี้นกห่วงต้นนี้กลัวมันจะไม่มา
ต้นไหนของ
ผมก็อ่อยอยู่นะครับโอ้ตีพลาดไปตัวหนึ่งนกรู้ครับเหยียบเด้งออกครับ
ต้นไหน
นี่ต้นนี้
นี่เลย
เข้าไปได้บ่ล่ะ
ผมว่าหกยังอะ
<laughs> เอาตรง เนี่ยเสียงดีจังเนี่ยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวงานต่อไปแล้วมันออกนะมันก็เข้ามาเหมือนเดิม
เข้าเหมือนเดิม อันนั้นเอาออกเองเข้ามาเลย นี่นะครับดูครับสายปลาครับ <laughs> เซียนวัดเอาตัวไหนมา
มานะมานะ
เจ้ามานะเนาะ มานะจ๊ะ <laughs> ทางกันได้เต็มหนึ่งครับผมเสียงดีด้วย พลาดไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาเอาใส่ต้นใหม่ ขันอยู่ไหน ไปเดี๋ยว เนี่ยครับเดี๋ยวเราค่อยๆย่องใส่อ่ะมันออกไปมันก็เข้ามาครับนกมันห่วงต้น ขันอยู่หลังบ้านเขาเหรอ
ต้นมะม่วงว่า
เนี่ยเดี๋ยว มันจะใส่ต้นนู้นนะต้นนั้นโล่งดีนะต้นนั้นก็นกหวง
โอ้ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวเสร็จวันนั้นมาผมเกือบโดน เรียกทั้งคู่
ตัวไหน นกต่อเดี๋ยว
นกต่อไอ้เพชรสยาม มันอ่อย นกต่อแต่ละตัวของผมเล่นไม่เหมือนกันนะครับทั้งอ่อยทั้ง ตัวนี้ใส่อ่อยนะครับ <laughs> ยังอ่อยไม่ลงเลย ใส่ไว้กลางต้นไม่รู้มันอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวให้ เซียนวัดขึ้นนกครับ โอ้โหนี่ครับนกไม่มีคนเล่นครับตีอะไรทีนึง3ตัว4ตัวนะครับ มาไม้ใหม่ครับไม้นั่นเหนียว นกต่อยังไม่ขันเลย มานะขันแล้ว โอ้ไปตัวนึงแล้ว อะไรคือเบอร์เรียกเอาละ
มีตัวเฝ้าอยู่
เดี๋ยวรอชมครับจะมานไหม เอา เหยียบไหม นกยังไม่ต่อยังไม่ทันขันเลย <laughs> โอ้ นกต่อดิ้นเฉยๆนะมันเข้าตีเลย เสียงไหนก็ไม่รู้เอ้าจะโดดแล้ว โอ้ นี่แหละบ้านนกบ่มีคนเล่นนะ เหยียบยัง
อย่างเงี้ย
มาในข้างหลังอะ
เข้าหลัง
เอารอชมรอชม นก คูยังนกต่อ คูแล้วเอา <laughs> รอชมครับ เอาแล้วนะครับ
สองตัวเลย
<laughs> เซียนวัดหมานแล้ว
น้ำเข้าอีกตัวนึงก่อนนะ
เอารีบไล่มันนี้รีบไล่มันนี้ เอาไอ้นั่นก็ไม่โดดสักทีอยู่หลังพะเนียด ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่หมานแล้วนะครับแต้มหนึ่ง ของผมไม่รู้มันเป็นไรไม่เหยียบเดี๋ยวจะไปย้ายพะเนียดเหมือนกันครับ
ตัวนี้เข้าตัวนี้เข้านำนี่
อ่ะหมานแล้วหมานแล้ว โอ้หมานหมานนกหมานครับ ของผมไม่หมาน เดี๋ยวจะไปย้ายพะเนียดก่อน มันเป็นอะไรถึงไม่เหยียบ <laughs> อันนี้โดดใส่คอนเลยเนาะ เดี๋ยวใส่คอนเดิมไว้ก็ได้
ใส่คน
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวตัวนี้เข้ามาอีก
นี่หมานหมานแล้ว หมานนะจัดหนึ่งแต้มแล้วนะครับโอ้ยทำเป็นตัวเล็กจัง
ตัวนั้นนั่นไปกันนะ
นี่ครับ โอ้ สวยสวยสวยเดี๋ยวไปดูกันในถุงนะครับหมานแล้วหนึ่งแต้มครับเซนวัดเดี๋ยวปลด บอกเมียเอาถุงมา เอาเมียมาด้วยนะครับมัน
เดี๋ยวส่งมาให้นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผม
เอาจับไม่ทราบ
โอเคครับหมานแล้ว ครับเซียนนุมาดูนกนะครับหางกี่เส้นเซียนนุเอานับสิ <laughs>
14 เส้น
หาง14เส้นนะครับเซียนวัดได้เมื่อกี้ <laughs> เซียนนุมาหาเลยอ่ะหาง 14เส้น
มานะ มานะได้เหรอ
ได้
เก็บไว้เดี๋ยววัด
นี่ นี่สวยสวยลายสวย นกหายเงียบเลยติดตัวเดียววะ
ไปดูคารมแล้วบอกเท่าไหร่หรอก
มีนิดหน่อย
เอาไปละไปส่งรถลูกค้าก่อนแวะมาดูเฉยๆนี่เลย
โอเค เซนุ จะไปส่งรถลูกค้านะครับ
ให้มันใจเอาเนาะ
โอเคครับ เซนุสวัสดีครับ FC
โอเคสวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้ทำงานเดี๋ยวเจอกันอาทิต
<laughs> ไม่
ย์ที
ผ่ มยังกะถูกหวยเลยเจ้าของร้านบอกไม่มีงานเนาะโอเคครับเซนุสวัสดีครับ
โอเคพี่เจอกัน
ครับ ครับสรุปคลิปเลยนะครับ ครึ่งวัน เซียนนุเอ้ยเซียน วัด จัดไปหนึ่งแต้มนะครับหาง14เส้นครับนกหายาก ผมเหี้ยวครับผมเหี้ยว <laughs> นกมาเทสดูครับว่าผ่านหรือเปล่าก็โอเคนะครับผ่านทุกไม้ เล่นดี นกป่านไม่ค่อยสู้ครับมาก็มันนอนเฝ้า <laughs> เซียนวัดก็จะไปรับลูกนะครับ ครึ่งวันเอาละเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อ <laughs> นี่ สายดิ้นสายดิ้นดิ้นแต่ขัน นี่เซียนวัด จัดหาง14เส้นไว้ครับ ไม่รู้เสียงไหนนะโดดใส่เลย <laughs> นี่ครับเซียนวัดวันนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม